เลยครับ
สวัสดีครับ
เทียบไปโลดมีแต่ดาวด้วย
สองพันห้า
แล้วสองพันแปดเรื่องเมียนองค์การการนี่คือติดปากกา
อ้าว
การโทษ
กินอะไรพี่ กินอะไร
น้ำชาครับ
น้ำชา น้ำชา
โอ้
เดี๋ยวจะไปเก็บให้เป็นของฝากอยู่
กินกินแก้เบาหวานได้อยู่นะ
ได้ได้ครับได้
โอ้ มาเป็นกระติกเลยเหรอ
ผมหมดไปแล้วขวดหนึ่งกี้นี่
โอ้ พลังใบตัวนี้
อืม
ทีมงานพลังใบ
ตอนวิ่งอยู่จันทบุรีกินทุกวัน ต้มกินทุกวันเลย
เดิน
เป็นไงคือไหม
เดินก่อนนั้นก็ไปทำอยู่จันทร์
ครับ
คือไหม
เนี่ย
ไปทำอยู่
ผมเห็นขึ้นไปขุดผมว่าเข้าแต่ข้างบนละมั้ง
ไปแก้งานแม่ครูเขา
เขาเจาะข้างล่างอยู่แล้ว
เจาะข้างล่างดูแล้วใช่ไหม
ครับก่อนขึ้นไป
ผมเห็นแต่เจาะ
เข้า
ผมว่าข้างบนน่ะ มันปรั่วปรั่วอยู่แล้ว แต่กลัวข้างล่างนั่นแล้ว
เจาะแล้วไม่ได้ดูคลิปบ่
ก็ดูทางงานผมจะพูดถูกแน่นอน
เจาะข้างล่างแล้ว เป็นหินผุหมดเลย
หมดเลยเหมือนเหมือนกับดินรูปดังใช่ไหม
ใช่
ผมก็ว่าเนี่ยดินภูเขามันจะเป็นงั้นแหละ
นี่เอามาใส่เมกาได้
หึ
ใส่เมกา
อันนี้ช่างมากี่คนนี่หึ
หาคนครับอ่า
ต่างกันตรงไหนนะ
โอ้ มาเยอะเถอะทีมช่าง
ต่างกันใบเมกาใบมัน
อันนี้
แล้วคุยกับคนขับเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ให้ให้เขาเป็นวันบอกแต่เขาตกลง
วันละหกร้อย
เขาตกลง
ครับ
ว่าสบายแล้วเนาะวันละหกร้อยเนาะ
พี่พี่เข้าใจไหม
สบายไหม
มันเป็นบัมเปอร์เมกามันมีใบ
สบายเลยแล้วเนาะ
คนขับนะสบาย
เล็กใช่ไหม
นั่นแหละ
ใบมันจะเล็กประมาณนี้
เขาทางนู้นเขาขับแบบเนี้ย
แล้วพอทีนี้มันมาเจอรุ่นนี้ก็เป็น
วันละหกร้อย
ครับ
ใบใหญ่ พอมันเอาใบนี้ใส่ลง
เอาตามพื้นที่เลย
วิ่งวิ่งวิ่ง
อันนี้ใบใหญ่
วิ่งยังไง วิ่งเป็นคิว
ซีกนะ
ครับเป็นคิว
เป็นคิวเขาวัดกระบะไหม
เนี่ยไม่ความความกว้างมัน
ไม่ครับ
กว้างไว้นี่
แล้วแต่เขาจะใส่
คิวขุดดีวัดคิวขุด
อ๋อวัดคิวขุด
ครับ
คือรวมกันเลย
ใช่
เอาเราไปหลังอย่างนี้เขาไม่ไม่นั่นบอก
ก็ก็คิดเที่ยวเอา
มันยังไงไม่เข้าใจก็ถ้างั้นก็ต้องวัดกระบะแล้ว
จำนวนคิวมาหารเป็นเที่ยวเอา
กระบะทางนี้อะไรยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนู่นแหละ
วัดไม่ได้ ก็ใส่ตามตักครับ สมมติหกล้อใส่แปดใช่ไหม
เออ
สิบล้อใส่สิบหกได้ครับสองเที่ยวหกล้อ
อืม
จะวัดกระบะยังไงฮะ
เที่ยวเท่าไหร่ ให้เที่ยวเท่าไหร่
ไม่วิ่งเหมาเป็นคิวเลย
ผมเอาคิว
มาเป็นคิว
ครับแมคโครก็ตัดไปสิบ
อุ้ย
รถดำสิบ
อ๋อรับสิบ
ประมาณเนี้ยคิวยี่ห้าใช่ไหม
เออ
อ่ารถไถไปห้ารถดำสิบแมคโครสิบ
แล้ว
เออ
การเงินแบบไหน
สิบห้าวัน วางบินสิบห้าวันวางบิน
วางเพียงสิบห้าวัน
ไปลองดูงั้นแหละ
ไม่เข้าไป
ใครจะไปรู้เนาะ
มันก็คืออยู่เด้
แต่รถมันไม่โทรม
ไม่ว่า
รถมันไม่ช้ำ
ผมที่ผมนั่งดูคลิปผมก็เออ มันก็แต่พูดจริง ๆ มันก็น่าไปอยู่
ครับ ช่างมาดูเอให้ผมยัง
ดูแล้วครับรอเสียตินเลยไปซื้ออะไรเลย
ต้องทำ ซื้ออะไรบ้าง
บอกเขาว่าชุดคอยแม่เหล็กห้าศูนย์แปดยี่สี่โวลต์
ชุดคอยแม่เหล็ก
ยูเล่ก่อน
ห้าศูนย์แปดอ๋อ มัน
มันแตก
แตกบ่ ชุดคอยแม่เหล็ก
ก็ไปซื้อเลยผมจะได้จ่ายให้
ที่ไหน
ไม่รู้แล้วร้านอะไรแถวนี้ผมไม่ได้ติดมาด้วย
ใช่ไหม
ชุดคอยแม่เหล็กห้าศูนย์แปด
ใช่ พี่มีคอมไหมล่ะห้าศูนย์แปดอยู่หน้าบ้าน
มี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 
นั่นแหละพี่ไปยกมาเลย
เออ มีเลยเนาะใช่ไหม
ไม่รู้ไม่รู้เลย
หรือเรายกไปขายมาแล้ววันนั้น
ไม่ใช่ยกไปขายหมดแล้วนี่ ยกไปขายหมดแล้ว
พี่ไปซื้อใหม่เลย ถ้าพี่มีของเก่าแล้วบอกผมเอามาผมใส่ให้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนจะมีอยู่อันหนึ่งนะ เดี๋ยวไปดูก่อน
ว่ายก
แล้วแล้วสวิตช์ล่ะ
ยึดตัวไหนพี่
สวิตช์เปิดแอร์อะ
อันนั้นเดี๋ยวช่วยทีหลังอันดับแรกใส่ตัวนี้ให้มันได้ก่อน
อ๋อ ใส่ตัวนี้ก่อน
ต้องให้ปัดน้ำฝนด้วยเด้อแล้วขับขับไปไม่มีปัดน้ำฝนอีก
ปัดน้ำฝน
ใช่ ปัดน้ำฝนสำคัญที่สุด
เชือกชักเอาก็ได้
ฮะ
เชือกชักเอาก็ได้
เอาเชือกดึงเอาพอ
โอ้ทีมช่างในมาตรฐานนะวะอันนี้มาครบทุกช่างเลยใช่ไหมฮะ
เฮีย
ครับ
ผมดูแล้วทีนี้ถ้าพัดลมอะไรแบบเนี้ยต้องโทรไปหาจันเจ้าเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะจันเจ้าขายไม่แพง
ใช่ไหม
ใช่ อย่างเราซื้อเนี่ยมีแต่สองพันแปดใช่ไหม
อืม
สองพันเจ็ดสองพันแปดจันเจ้าขายแค่พันกว่าบาทเอง
จริงนะคือเถอะ
นั่นแหละ อันนี้ก็
โอ้สายพานอะไรมีหมดเลย
เออมีทุกอย่างอ่ะ
ใส่ได้ไหมรถผมไม่มีสายพาน
ได้
ได้เหมือนกัน
ต้องมีทุกเบอร์พี่บางทีเรามานอกเนี่ยเราว่าโอ้ต้องไปวิ่งซื้อเงี้ย้
โอ โอ้มาตรฐานเลย
และอีกอย่างสายพานมีทุกเบอร์
เฮ้ยลังใบเหรอเนี่ย
ครับ
ลังใบอ่ะ
หลังจอย
วิ่งไปถึงไหนนี่
แล้วแต่ลูกค้าจะให้ไปพี่
รับงานทั่วประเทศบ่
เดือนเดือนก่อนนั้นก็ไปไปขลุง
โอ้
อำเภอขลุงจันทร์นะ
อำเภอขลุงเลยนะ
ไปทำอยู่นั้นสามวันนะ
อ๋อ
เจ็ดคัน
กี่คันนะ
เจ็ด
เจ็ดคันทำอะไร
ทำเองไม่ควร
โอ้
สามพันสี่ใส่มิดนะไม่ใช่อีสโตนไม่ใช่อะไรนะ
ฮะ
สามพันสี่อ่ะ
อะไร
ยางอ่ะ
ยางอะไร
ใส่มิด
เป็นไร
สามพันสี่ก็ใส่จ่ายตังค์เมื่อวาน
แพงเหรอ
ก็มันอยู่ในประมาณนี้หรือเปล่า
ประมาณนี้แหละ
ใช่ไหม
ครับ
สามพันสี่ใส่มิดไหม
อืม
ปกติผมใช้แต่ดีสโตนเนี่ยก็เลยเปลี่ยนลองเปลี่ยนดู
โอ้
ว่าจะคว้านเอาอ่ะมันใส่
ทีมช่างเลย แล้วนี่ช่างอะไรอยู่คนเดียวนี่
สิง
ฮะ แรงไหม แรงบ่ มันใหญ่กว่าของเจ้าบ่ ฮะ ซ้ำกันบ่
สำคัญ
ทำไมว่าแรงกว่า
ถ้าอ้ายเปลี่ยนตัวนี้ไหมเหรอ
แต่
ไงตัวใจล่ม
บ่ได้เปลี่ยน
นี่ไง
ถอดออกซื่อๆเออ อันเดิมดิ อันเก่า ถอดออกจากตัวสามทาง ฮะ เออ อันนู่นไม่ไม่อยู่พุ่น
ถ้ามันเสียก็จะ
ฮะ
มันเสียกันนะสายลมมันก็มันเสียมันก็ดูแห้ง
เดี๋ยวไปหาคอมไหม
ถอดตัวนี้ออกน้ำมา
ฮะ
ถอดตัวนี้ออกน้ำมาเพราะว่าแต่ใส่ตัวนี้มันเป็นเป็น
มันดูดบ่บ่แห้งบ่
ครับมันเป็นบ่ดู
มันตันแล้วเนาะ
แม่นมันบ่ดูลมมันเข้าหู
มันตันแล้ว
มันก็เลยกลายเป็นดูดลมเข้าไปเลย
เดี๋ยวไปหาคอมให้เขาก่อน โอ้เครื่องมือครบ แต่คอมนั้นมันเย็นอยู่นะ
เย็นอยู่แต่ว่าลูกปืนพี่มัน
ไอ้ที่มันดังแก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 งนะลูกปืนแตกบ่อ๋อ อันนี้รับทำทั่วทั่วประเทศนะครับ เบอร์โทรอะไรครับช่าง
ศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสาม
แปดสามแปด
แปดสามแปด
เก้าเจ็ดหนึ่งหก
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดหนึ่งหก
เก้าเจ็ดหนึ่งหก
ครับ
จันเจ้า วังเช้ามาหั่นอยู่มาไหม
มาอยู่พี่
อยู่ไหน
นู่นมันอยู่ข้างนั่นน่ะ
วังเช้ามาหั่น ไหน
นู่นไอ้บักกุยอะ
<laughs> มาครบเลยครับ จันเจ้า กงซุนชื่อ วังเช้ามาหั่น ท่านเปาก็มา เออมาครบเลยเด้หนึ่งสองสามสี่เออครบจริงๆว่ะ <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าโอ้อันนั้นเที่ยงแล้วไปแล้วนะนะโอ้อะไรมีเสร็จยัง เสร็จแล้ว
จบที่ชัดกูด ช่างของเราช่างของแท้นี่จับใส่จับใส่
มาตรฐาน
มาตรฐานแข็งแรง
เอานี่ช่างมารถคนละคันวะฮะบอคนละช่างเหรอ
ใช่ครับ
ช่างไฟต่างหากวะ
ใช่ครับ
โอ้ดูช่างไฟหน่อยมาคนละคัน ครับนี่ช่างไฟ ช่างไฟอยู่ไหนครับ อยู่ไหนครับ
อะไรนะครับ
อยู่ไหนครับ
อยู่ปราสาท
ปราสาท อยู่ปราสาท รับทำทั่วราชอาณาจักรบ่
ไม่ครับ
ไม่บ่เอาไม่เหมือนจันเจ้านี่ จันเจ้าไปทั่วเลย ไปทั่วประเทศ อันนี้เดินระบบอะไรได้บ้างครับ
บกไฟ
ระบบไฟ
ครับ
กล่องไฟอะไรได้หมดเลย
ครับ ได้หมดครับ
โอ้ไม่ธรรมดาเนี่ยในดินด่วน เรียกแต่ช่างมืออาชีพมาเลยครับ มาดูการเดินระบบลม อันนี้ช่างปั๊บนี่เดินระบบลมดูครับ มาตรฐานแค่ไหนนี่เปี้ยเลยเห็นไหมรถคันนี้ถึงว่าจะเป็นรถที่เหมือนรถสร้างเลยนะครับ เหมือนรถสร้างแต่ว่ามาตรฐานทำมาดี นี่ดูการเดินระบบลมก่อนครับ อ่า น้องๆ S เจ็ดร้อยอะ น้องๆ S เจ็ดร้อยครับ นี่ โอ้โอ้
นี่ดูภายใน
โอ้
ตามปรุงตามเกียร์
ใส่เรียบร้อยแล้วโอ้อันนี้ อันนี้ของเก่าเหรอ ของเก่าเหรอ
ของเก่า
อันนี้ใครใส่ให้
ช่างแหละ
ช่างนี่นะที่ทีมช่างมานี่เหมาเท่าไหร่นี่
ไม่รู้
ยังไม่รู้เลย อ๋อ มาตรฐานดิ
มันก็ตามหน้างานเลย
ตามหน้างาน อันนี้ก็ช่างอะไรเนี่ย
ไหนครับ
ช่างอะไรนี่
ไหน
โอ้ ไม่เจอกันหลายวันเลย ฮะ ไม่เจอกันหลายวันเลยสบายใจไหม
ครับ เออ
สบายใจไหมไม่เจอผมหลายวันเนี่ย
ก็เรื่อยๆแหละของผมเรื่อยๆงี้แหละ
อ๋อสบายไหม
ก็ไม่เท่าไรหรอก
รู้สึกสบายใจไหม ไม่เจอผมหลายวันรู้สึกสบายใจไหม
ก็สบายอยู่
ใช่ไหม
ไม่ค่อยมีคนหาเรื่อง
อ๋อ
เออมาเปียแป้จะน่าจะนับลังเจ๊
จะได้
สารคามอ่ะ
สารคามเนาะ
นั่นแหละ
ฝนมันแรงแท้
อุ้ยน้ำท่วม
นี่นี่มาดู
นั่นจน
เดี๋ยวจะฉีดให้ดู
อะไร
อันนี้ได้อะไรมาอีกแล้ว
พรีเมียม
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่เจตินเขาเคยซื้อมาลองแล้วนี้
ไหน ผมก็มี
โอ้เจตินเขามีแล้ว
นี่นะ มี ไหน คนละยี่ห้อ
ยี่ห้อเหมือนกันไหมดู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 ยี่ห้อเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
อ๋อไม่เหมือนหรอก
ไม่เหมือน
ที่ไหน
ของผมเป็น chopper chopper ใช่
แต่มันก็ดีเนาะฉีดปุ๊บมันเงาเลยเนาะ
เงาแวบ อืม
ดูอะฉีดปุ๊บเช็ดปุ๊บเงาแวบเลย
อันนี้ทำเอทำอะไรด้วยใช่ไหมนี่
ทำเอง
เรียบร้อยเลย
ไฟเปลี่ยนแล้ว
จบ
เอไฟเรียบร้อยเลย
ครบ พร้อมใช้
ไฟใหม่เลย
โอ้
เหลือแต่กระจกแหละ
เหลือแต่กระจก
เหลือแต่กระจกบานใหญ่
ไอ้นี่น่าจะให้ลูกค้าใส่เองนั่นกระจกเนี่ย ขายตามสภาพ
อันนี้แถมตุ๊กตาข้างรถด้วยครับ คนหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวส่งน้องๆมานั่งด้วย ฮะ
ก็เอาตามสภาพลดไปประมาณสี่พันครับ ไม่ใส่กระจก
ตรงนั้นไม่มีบ่
เอธรรมชาติเนาะ
เอธรรมชาติรุ่นนี้ขับขับต้องใส่หมวกกันน็อกด้วย
โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ ทุกท่าน
กริบเลยทำไมบอดีแท้พี่
สวัสดีครับผม
โอ้นี่ไงเขาว่าช่างฝีมือ